大家好 สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กันในคลาสภาษาจีนออนไลน์ของสถาบันขงจื๊อ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กับพี่ทามศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนที่ใช้บ่อยในการประชุมกัน ซึ่งก็คือคำว่าขอบคุณนั่นเองครับทุกคนคำว่าขอบคุณในภาษาจีน เราจะใช้คำว่า เซี่ยเสีย ทุกคนพูดตามพี่ทามครับ เซี่ยเสีย เซี่ยเสีย หมายถึงว่าขอบคุณนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีใครทำอะไรให้เรา แล้วเราอยากจะขอบคุณเขา เราก็สามารถขอบคุณเป็นภาษาจีนได้ง่ายๆเลยว่า เซี่ยเสีย เซี่ยเสีย หมายถึงว่าขอบคุณนั่นเองครับทุกคน และอีกคำหนึ่ง ถ้าสมมติเราได้ยินคำว่าขอบคุณ เราก็ควรที่จะตอบกลับไปว่าไม่ต้องเกรงใจ ซึ่งคำว่าไม่ต้องเกรงใจในภาษาจีน เราจะใช้คำว่า ปูเคอฉี ทุกคนพูดตามพี่ทามครับ ปูเคอฉี ปูเคอฉี ยกตัวอย่างเช่น มีคนพูดคำว่าเซี่ยเสียกับเรา เราก็ควรที่จะตอบกลับไปว่า ปูเคอฉี ปูเคอฉี หมายถึงว่าไม่ต้องเกรงใจนั่นเองครับทุกคน และวันนี้เราก็ได้เรียนคำศัพท์ภาษาจีนที่ใช้บ่อยในการประชุมกันไปแล้ว มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อน พี่ทามพูดแล้วทุกคนพูดตามนะครับ เซี่ยเสีย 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 คำที่สอง ปูเคอฉี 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 ถ้าทุกคนชอบคลิปสอนภาษาจีนดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง CIKU Channel กันด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเราจะมีการลงคลิปสอนภาษาจีนในหัวข้อต่างๆ ใหม่ทุกสัปดาห์ แล้วมาเรียนภาษาจีนด้วยกันนะครับ 再见。